แฟนบอกว่าเบื่อเราทำไงดีคะ วันนี้แฟนใครเบื่อบ้าง แฟนคุณนอนหันหลังให้คุณไหม แฟนคุณเริ่มไม่ตอบแชทไหมแฟนคุณดองแชทไหมแฟนคุณตอบช้าไหมแฟนคุณส่งแต่สติกเกอร์ไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย สาเหตุมันเป็นอย่างหนึ่งเลยนะนะครับของคนไปมีมือที่สามอันเกิดจากความเบื่อ และจริงๆแล้วถ้าวันนี้แฟนของคุณเบื่อมันมีสามอย่างที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้ายิ่งทำยิ่งแย่ยิ่งทำยิ่งพังยิ่งทำยิ่งเลิกกันไวครับ มีสามอย่าง หนึ่งครับการพยายาม ไปถามเหตุผลครับ ทำไมต้องเบื่อฉัน ฉันมันแย่ตรงไหนเหรอฉันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะฉันมันไม่ดียังไงอ่ะทำไมคุณถึงเบื่อฉันอ่ะอย่าไปถามหาเหตุผลยิ่งถามหาเหตุผลคุณยิ่งชี้นำสมองอีกฝ่ายครับ ให้มองคุณแย่มากขึ้นนะครับวันนี้สิ่งสำคัญนะอย่าไปถามหาเหตุผล สองครับห้าม พยายามครับ อย่าพยายามบีบบังคับให้เขาต้องรัก คนเรารักใครมันรักมาด้วยความอยากอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉาอยากมีเรื่องบนเตียงความรักประกอบด้วยความอยากความรักไม่ได้ประกอบด้วยการที่คุณไปบีบบังคับ วิธีการบีบบังคับของหลายๆคนก็เลยครับ สองจุดหนึ่ง ครับพยายามงอนครับ สองจุดสอง ครับคือการประชดครับ สองจุดสาม ครับพยายามเข้าถึงรหัส password ส่วนตัวของเขาครับอยากรู้ว่าแกคุยกับใครเนี่ยแกแอบแชทกับใครแกมีใครเพราะกลัวว่าตัวเองโดนทิ้ง เลยพยายามอยากรู้อยากสืบอยากส่องสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างครับ จะพังครับ สามครับห้าม พยายามตามจี้ ตามจิกครับ โทรตลอดเวลาอยู่ที่ไหนอยู่กับใครไปกับใครไปกับรถอะไรพยายามตามจี้ตามจิกเพราะกลัวว่าเขาจะไปมีคนอื่นครูคมจะบอกให้นะครับถ้าเขามีคนอื่นต่อให้คุณตามยังไงติดกล้องวงจรปิดยังไงติด จี พี เอส ยังไงถ้าใจของเขามันไม่อยู่กับคุณแล้วตามไปก็เสียเวลาเปล่าๆตามไปก็เป็นทุกข์เปล่าๆรู้ไปก็ซึมเศร้าเสียเปล่าๆครับ เพราะการที่เราวิ่งไล่ตามคนคนหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคนคนหนึ่งจะรักคุณมากขึ้น คนคนหนึ่งจะรักคุณมากขึ้นเพราะคุณวิ่งไล่ตามคุณค่าของตัวเอง นะครับนี่คือสามสิ่งถ้ายิ่งทำยิ่งพังยิ่งทำยิ่งแย่ครับสี่ครับถ้าคุณจะแก้ปัญหานี้ให้ได้จริงๆครับมันมีกฎเดียวครับคือการทำให้เขาเสพติดครับการทำให้เขาเสพติดเราคนเราจะอยู่กับอะไรได้นานๆมันเกิดจากการเสพติดตัวอย่างเช่นเลยครับ สี่จุดหนึ่ง ครับซีรีส์ใครเคยดูซีรีส์บ้าง คุณดูแต่ตอนที่หนึ่งเลยสมมุติมันมีสิบตอนคุณดูแต่ตอนที่หนึ่งไหมไม่ครับ ตอนที่หนึ่งปั๊บตอนที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าทั้งเรื่องนี้ดูจบแล้วถ้าคุณจะดูต่อมันต้องเป็นอะไรครับมันต้องเป็นภาคสองนะคนเราจะเสพติดอะไรก็ตามแต่ที่มันมันมีมุมมองใหม่ๆมันมีสิ่งที่น่าค้นหามันมีสิ่งที่เอ๊ะฉันยังไม่รู้ฉันยังพยายามอยากรู้ครับคนจะเสพติดคุณครับ สี่จุดสอง ครับคุณก็เห็นพนันไหมพวกนี้ไม่ใช่มันรักนะครับแต่มันติดครับนะครับเพราะโดพามีนมันสูบฉีดครับมันมีการได้ลุ้นเอ๊ะเดี๋ยวมีแพ้เดี๋ยวมีชนะเดี๋ยวมีแพ้เดี๋ยวมีนะมันรู้สึกชอบใจครับมันมีการเสพติดมันจึงอยู่นานครับฉะนั้นเนี่ยคนเราจะอยู่กับอะไรนานๆต้องเสพติดเท่านั้นกฎของการเสพติดวันนี้คืออะไรครับห้าครับการไม่รายงานทุกเรื่องครับบางคนรายงานมาทั้งชีวิตอ๋อไม่ได้หรอกค่ะหนูกลัวเขาเอ่อกลัวเขาหึงค่ะหวงห่วงทะเลาะใครก็ตามแต่ที่มีอาการนี้นะหึงหวงห่วงทะเลาะอะไรก็ตามแต่พวกนี้จริงๆแล้วมันคือภาพลวงตาครับสิ่งนี้มันเป็นเพียงแค่กรงขังคุณให้คุณกลายเป็นคนที่เชื่องเชื่องกับเขาในความสัมพันธ์เมื่อไรก็ตามแต่ที่คุณทำอะไรก็ตามแต่กลัวเขาหึงกลัวเขาห่วงกลัวเขาทะเลาะอะไรก็ตามแต่จนไม่มีความเป็นตัวเองคุณจะหมดเสน่ห์แล้วคุณจะเหมือนกับนกอินทรีที่อยู่ในกรงครับท่าบินของนกอินทรีที่สวยที่สุดคือท่าบินที่มันอยู่บนท้องฟ้าแต่นกอินทรีที่มันอยู่ในกรงเนี่ยคนมันจะไม่ค่อยสนใจวันนี้น้ำก็ไม่ค่อยได้ให้เว้ยอาหารก็ไม่ค่อยได้ให้เว้ยเพราะอะไรครับเพราะมันเห็นว่าเป็นของตายยังไงก็อยู่ในกรงยังไงก็ไม่ไปไหนแต่วันนี้คุณกลัวว่าอ๋อเขาหึงเขาหวงเนี่ยเขาทะเลาะเนี่ยเลยกลัวว่าตัวเองเนี่ยกลัวว่าเขาจะไม่รักเราเลยจะต้องทำตัวแบบอยู่ในกรงที่เขาเอามาครอบครับจงจำไว้ว่าไม่มีใครหน้าไหนบนโลกใบนี้สนใจคุณเลยถ้าวันนี้คุณทำตัวเป็นของตายเปิดเผยหมดทุกอย่างนะครับเอาไปเลยรหัส password ชีวิตประจำตัวของฉันเป็นยังไงคุณรายงานตลอดเวลาเดินกี่ก้าวกินข้าวกี่คำกินน้ำกี่แก้ววันนี้ฉันทำอะไรบ้างฉันรายงานไปหมดเลยจงจำไว้ครับคนรายงานเท่ากับคนไร้ค่าและวันหนึ่งพอเขารู้หมดแล้วว่าชีวิตของคุณเป็นยังไงเนี่ยเขาจะเริ่มนอนหันหลังให้เขาจะไม่ค่อยสนใจคุณกินข้าวเขาก็กินคนเดียวคุณเจ็บไข้ไม่สบายมันไม่มีแม้แต่คำเดียวที่จะถามว่าคุณกินยาแล้วหรือยังคุณไปหาหมอแล้วหรือยังเพราะอะไรครับพอเรารายงานอีกฝ่ายตลอดเวลาอีกฝ่ายมันจะรู้ความเคลื่อนไหวมันจะคาดเดาได้พอมันรู้ทุกอย่างมันก็ไม่อยากสนใจคุณแล้วถ้าคุณดูหนังเรื่องหนึ่งจบแล้วคุณรู้ทั้งหมดแล้วในเรื่องนี้คุณจะดูซ้ำเป็นสิบรอบไหมไม่ดูครับเพราะอะไรครับเพราะมันรู้หมดแล้ววันนี้อยากให้ใครเสพติดทำตัวให้มันดูน่าค้นหาหน่อยครับเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับและคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ